วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่ม อันได้แก่หนึ่ง <laughs> มะเขือเปราะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่คือเอามาทั้งหมดสามต้น แล้วก็ต้นนี้ก็คือได้กินลูกเลย ติดลูกกินลูกเลย ติดมาจากร้าน แล้วก็พร้อมที่จะให้เรารับประทานได้เลย อันนี้ก็กระเจี๊ยบเหมือนกัน แล้วก็อันนี้น่าจะทานได้แล้วมั้ง สวยมากเลย คือมันเป็นความพึงใจที่อยากปลูกผักสวนครัว แล้วก็อันนี้คือ Amazing ของเรา เพราะว่าทีแรกอะเรากลับบ้านเนาะเมื่อกี้ แล้วทีนี้ย่าบอกว่า คุณแม่สามีบอกว่าถ้ามันแบบเยอะมากเราก็สามารถขยายพันธุ์โดยการเอาหน่อเขาอะเอากิ่งเขาใช่ไหมคะ มาเสียบดินไว้ได้ เราก็เลยลองเสียบดู อันเนี้ยน่าจะติดละ น่าจะลงได้ลงตัวละ น่าจะพอที่จะรากเกิดได้ แต่ตัวนั้น ตัวนี้ไม่น่ารอด เพราะว่าเหี่ยวตะแลบแตบละ อันนี้มาทีแรก พอเรารู้สึกว่ามันทำได้ใช่ไหม เพราะว่าเห็นกิ่งนี้แหละ มันชันละ เราก็เลยทำทีแรกอะทำไว้สองกระถางไหนว่าอีกอัน อ๋อโอเค อีกอันนึงอยู่นี่ อันนี้ไม่น่ารอดสักอัน แต่จะพยายามทำให้เขารอดได้ยังไง ก็มาพร้อมกันเลยสองกระถางก็คือกระถางนั้นกับกระถางนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อุตุ ก็มาลุ้น แล้วก็อันนี้เอามะเขือเทศมาเพิ่ม มะเขือเทศมาเพิ่ม แล้วก็ได้แมงลักที่ไม่ได้ไม่เหมือนกับผักล็อตอื่นก็จะเป็นแมงลัก เพราะว่ามะเขือเทศซื้อซ้ำ อันนี้แมงลัก แล้วก็อันนี้คลื่นช่าย คลื่นช่ายเป็นคลื่นช่ายที่เคยเล่าให้ฟังไหมว่าเราซื้อมาจากเป็นต้นเป็นแพ็คอะค่ะ จากแมคโครมาทั้งหมด3แพ็ค แล้วเราก็ตัดเอาใบก้านเขาไปกินแล้วก็หรือเอารากเขามาลง ติดนะ คือนี่เห็นไหม ฝีมือ <laughs> ไม่ใช่คือจะบอกว่า มันคือความภูมิใจอะที่ปลูกแล้ววัชพืชของเรา คุณจะเยอะกว่าผักที่เราปลูกไม่ได้ มันคือความสุขอะแบบ ได้เห็นเขา โตขึ้นทุกวัน ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงดีกว่า เพราะว่าบางต้นมันก็ไม่ได้โตขึ้นทุกวัน อันเนี้ยเริ่ม อันนี้น่าจะติดละ เพราะว่ามีใบเขา แบบ โผล่ขึ้นมาให้เห็นละ อันนี้ก็น่าจะติด อันนี้ก็น่าจะได้ อันนี้ไม่มั่นใจ อันนี้ได้ อันนี้เราว่าได้ แล้วก็เราว่าอันนี้น่าจะได้ ได้ ได้ ใช่ เราว่า เฮ้ย แต่อันเนี้ยเกือบ ก็อันนี้คือ รากที่เหลือกิน ที่แบ่งเอาไปเป็นอาหาร ตัดกิ่ง แล้วก็ตัดใบ ตัดก้าน ตัดใบเข้าไปทำอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็เอารากเข้ามาลง เฮ้ย มันได้นะ เมื่อก่อนไม่เคยจะมองเห็นประโยชน์แบบนี้ของเขาเลยอะ คือเมื่อก่อนไม่ได้อินกับการปลูกผัก เพราะว่าปลูกทีไรก็ตายก็ตาย พอเอาเคลมาแล้วก็มีแรงบันดาลใจเป็นผักอย่างอื่นด้วย มันก็เลยค่อยๆขยาย แล้วพอและหยุดก่อน เพราะว่าเหนื่อยมากเลย วันก่อน 15 กระถาง แล้วก็เมื่อวานอีก 15 กระถางที่แบบยกดินแกลบ กากมะพร้าว แล้วก็ยกถังไปมาไปมาไปมาอยู่นั่น อันนี้เป็น อะไรนะคะ ใบชะพลูผักอีเลิศ ที่เอามาจากบ้านยาย จะลองมาปลูกเพราะว่าเห็นเขาเอาไปทอดทำ ทอดกับหมูบดอะค่ะ หมูปรุงรส เฮ้ย มันน่าจะได้ อันนี้ก็น่าจะติดอยู่มะ ตอนที่เอามาคือไม่มีดินติดรากเขามาเลยนะคะ ก็แอบหวั่น แต่คือตัดเช้า ดึงเช้า แล้วก็เอามาเสียบ ปลูก ตอนเย็นที่มาถึง โอ้ย แต่ว่าเราว่าน่าจะติดนะ ใช่ไหมคะ ให้กำลังใจหน่อย <laughs> คือแบบว่า เพราะว่าเห็นใบเนี้ยเขาเริ่ม ชื้น ขึ้นมาละ ส่วนอันอื่นเขาเหี่ยวอ่ะ มันจะไม่ติดหรอ อันเนี้ยมันขอบใบตายอ่ะ เพื่อนๆคิดว่าติดไหมอ่ะ ติดอยู่เนาะ ติดแหละ ให้กำลังใจตัวเอง คือมันรักไปแล้ว แล้วก็อีกอันนึงที่เอามาซ้ำ <coughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีเคลอยู่หลายกระถางใช่ไหม เราก็เอาเคลม่วง จากเอาเคลใหญ่ เคลหยิกม่วงใหญ่มา1ต้น เราก็ได้เคลเล็กม่วงหยิกมาอีก2ต้น อย่างนี้ มันจิ๋วมาก มันจิ๋วแบบจิ๋วแบบจิ๋วกว่าทุกต้นเลย 2ต้นเนี้ย แล้วก็มี ตะไคร้ ตะไคร้นี้เราเลยแบ่งเป็น2กระถาง แล้วก็ปูเล่ ปูเล่เราไม่ซื้อแบบต้นใหญ่มาแล้ว เสียดายตังค์ แต่อันนี้ก็ยังแอบแพงอยู่ แต่ก็ซื้อ เพราะว่าอย่างน้อยก็คือเราได้ดูตั้งแต่แรกแล้วก็ถามคุณป้า คุณป้าแบบเสียใจมากตอนที่บอกว่าปูเล่ที่เอามามันตาย อันนั้น550บาท ใหญ่แบบสวยเลยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็คือเอาปูเล่เล็กมาจะลองเลี้ยงดู คุณป้าบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการความชื้นมากนะ เอาแค่แบบว่า แค่ตอนเช้าฉ่ำๆ ตอนเย็นไม่ต้องละ ปล่อยให้เขาใช้ความชื้นที่มีอยู่ หล่อเลี้ยงต้นเขาไป แล้วก็ตอนเช้าค่อยมารดอีกทีนึง เอาใจยากอยู่นะปูเล่อะ แต่ว่าก็อยากลองอีก ก็เลยเอาซื้อมาทั้งหมด4กระถางตรงนี้ อันนี้3ใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ตรงมุมนู้นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่ เสียงรองเท้านะคะ แล้วก็อันนี้คือสะระแหน่ที่เด็ดเขามาปลูกเสียบไว้ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าอันเนี้ย เพราะว่าดินข้างล่างเขาแข็งมาก อันนี้ขมิ้น ขมิ้นที่หน่อเขาแบบดันเอาก้อนอิฐออกมาเลยอะ อันนี้ก็แมงลัก ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนะ ถ้ารอดนะก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตรงนี้จะเป็น9ช่อ ถ้าติดก็จะเป็น9ช่อที่เราจะได้กินนะ แล้วก็ลูกหม่อน ลูกหม่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ทน และวิน เมื่อวานเก็บไปให้วิน วินชอบมากเลยอะ สวยเนาะ ก็คือนี่อีกปูเล่กระถางหนึ่งที่บอกค่ะ 4กระถางทั้งหมด แล้วก็เอาขึ้นช่ายของร้านคุณป้ามาอีก 2 หรือ3 แล้วก็มาแบ่งลงแบบนี้ ถ้าติดขอให้ติดนะ ถ้าติดหมดจะดีมากๆเลย อันนี้โหระพา โหระพาสำหรับเราอะ เราว่าโหระพาอุตะ เด็ดทิ้งนะ สำหรับเราเราว่าโหระพาก็เลี้ยงยากเอาใจยากนะ อันนี้เราน่าจะเอาตาข่ายมาวางไว้ให้เขาขึ้นนะ ทรงเขาขึ้นหน่อยแบบ ยกเขาขึ้นหน่อย เวลารดน้ำแล้วเขาจะเซ เพราะว่าต้นเขายังไม่แข็ง มะเขือเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะบอกว่าเลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่าย เพราะว่าดอกออกมาเยอะ แต่ไม่เคยเห็นลูกเลย สงสัยต้องซื้อปุ๋ยที่เร่งให้ออกลูกไหม ใช่ไหม แต่พริกเนี่ย เราไม่ได้ปลูกเองเนาะทุกอย่างเราซื้อสำเร็จมา หมายถึงว่าที่คุณป้าที่ร้านเขา ถ้าพริกก็จะติดลูกมา ถ้าอย่างอื่นเราก็เอามาเลี้ยงต่อ มะเขือเทศก็ยังไม่เห็นลูกนะ แต่ว่าเจอดอกละ ดอกเขาสีเหลืองนะคะ ยังไม่รู้ อันนี้จำไม่ได้ว่าพันธุ์อะไร แล้วตอนที่ซื้อก็ไม่ได้ถามคุณป้าคนขายด้วยว่ามันเป็นพันธุ์อะไร แต่เจ้าตัวเล็กสองตัวนู้น เป็นมะเขือเปรี้ยว มะเขือเทศเปรี้ยว ที่คุณป้าบอกว่าที่เขาเอาไปจิ้มน้ำพริก เอ้ย จิ้มเกลือ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นมะเขือเทศอันไหน ต้องรอ เพราะว่าออกดอกแต่ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะ มันจะเหมือนมะเขือ ยาวหรือเปล่าไม่รู้อะ เราก็ยังไม่เห็น ไม่มีทีท่าว่าเขาจะติดลูกอะ มีดอกนะ มีดอกค่ะ คือดอกอะค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ เยอะกว่าต้นใหญ่ของเราด้วย อันนี้ก็ของเรา แต่ว่าเขายังไม่มีวี่แววว่าจะมีต้นไหนที่ติดลูกเลยอะ ลูกอะ ลูกมา ลูกมา อันนั้นน่าจะเป็นล็อตใหม่จะเป็นมะเขือยาว มะเขือเปราะ มะเขือยาวและมะเขือเปราะ ชื่นใจมากเลยอะ กระเจี๊ยบเนี่ยเป็นลูกที่ติดต้นมาเราก็เลยรู้สึกว่า ไม่รู้จะบอกชื่นใจหรือเปล่า ก็ชื่นใจแหละ ถึงไม่ได้ปลูกแต่เอามาดูแลเอง แล้วก็เลี้ยงต่อเองเนาะ นี่มันดีมากเลย คือตรงที่แบบว่า อยากกินอะไร นึกถึงหลังบ้าน ข้างบ้าน แล้วก็ถ้าอยากได้พริกก็มาเด็ด กะเพราก็เมื่อวานก็ได้ผัดกะเพราด้วยนะคะ กะเพราข้างบ้านตรงนู้น ใต้ต้นขนุน มันดีมากเลยอะ และอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เอามาจากยโส แต่ว่าเราว่าน่าจะเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดอะค่อนข้างจะมีเยอะ เพราะว่าดูเขาสดชื่นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานจะแห้งเหี่ยวฟีบแฟบไปหมดจนใจคอไม่ค่อยดี นี่สะระแหน่เนี่ยสวย Peppermint Peppermint อันนี้คือวัชพืช ป้าบอกว่าต้องอีก2 เดือนต้องเติมดิน เดี๋ยวเราต้องไปซื้อดินมาเตรียมไว้ นี่ สวยเนาะ แต่ว่าเรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงขม เพราะว่าแม่บอกว่ามันแก่ มันก็เลยขม มันไม่ใช่พันธุ์ขม รอลูกเลยอ่ะ อันเนี้ย รอลูก รอลูกทุกต้นเลยทั้งมะเขือแล้วก็มะเขือเทศ ไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกเลย ออกดอกแต่ไม่มีลูกยังไงดีหนอ ทำไงดีอ่ะ ดูสูงเกือบบ่าเราแหละ อันนี้หนอนลงว่าแล้ว อันนี้เป็นหนอนแมงวันไหม แมงวันทองอะ ถ้าจำไม่ผิดจะมีเพื่อนๆใน Facebook เขาจะโชว์เอาหนอนแมลงวันทองอะมาให้ดู ไม่โอเคเลยอะ เดี๋ยวต้องจัดการละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ